ใครที่รู้สึกง่วงนอนแล้วก็ไม่อยากทานกาแฟนะคะ ดื่มตัวนี้เลยค่ะ ชาเจียวกุหลานนะคะ ชาเจียวกุหลานนะคะ จะทำให้รู้สึก ใครที่ไม่ชอบ ใครที่ทานกาแฟตอนเช้าไม่ได้นะคะ ลองชา ใครที่ทานกาแฟไม่ได้นะคะ ลองชาเจียวกุหลานค่ะ ผสมดอกแก๊กฮวยด้วย อร่อยรสชาติดีไม่เฝื่อนคอด้วยนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ซีลมาให้อย่างดีนะคะ ปิดไว้กันชื้นได้เลยค่ะ แกะออกมานะคะ นี่ของเขาก็จะแยกเป็นห่อๆแบบนี้ค่ะ ชงในน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะ ประมาณ 70-80 องศา จะทำให้รสชาติดีมาก ใครที่ชอบดื่มชาเจียวกุหลานนะคะ ใครที่ชอบดื่มชาเจียวกุหลานนะคะ เล็กแนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ สนใจพิกัดตะกร้ามุมซ้ายมือล่างได้เลยนะคะ เอ้ย อยากจะขึ้นไลฟ์ทำยังไงดีนะ จะกดก็กล้าๆกลัวๆ เอ๊ะเราควรจะขึ้นไลฟ์ดีไหม ถ้าเกิดเราขึ้นไลฟ์มันก็จะมีฟีดนะ หรือว่าเรายังไม่ขึ้นดี หรือว่าเรานั่งทำคลิปดี เอ๊ะทำยังไงดี ไหนขอดูยอดวันนี้หน่อยสิ โอ้ 0 บาท โอ้วันนี้ได้200กว่าบาท เอ้ยเอาไงดีวะ จะขึ้นไลฟ์ดีไหม เอาไงดีนะ เราจะขึ้นไลฟ์ดีไหม ถ้าเราไลฟ์แล้วจะมีคนดูไหมเนี่ย เริ่มไลฟ์เรายังไม่ตั้งค่าอะไรเลยนะเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ปิดไลฟ์ดีกว่า เดี๋ยวคุณแอบดู ใครที่มีอาการแบบเล็กนะคะ จะกดปุ่มไลฟ์แล้วไม่กล้าไลฟ์ ลองทำวิดีโอก่อนก็ได้ค่ะ เล็กว่าทุกคนเป็นกันหมด ตัวเล็กเองก็เป็น เล็กก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบไม่กล้าออกกล้องมาก่อนเราก็แบบจะทำคลิปไหมเราก็ต้องออกหน้าใช่ไหมแล้วเราก็แบบหน้าเราก็จะไปลอยทุกที่ในแพลตฟอร์มอื่นอะไรเงี้ยเล็กก็เคยคิดนะ แต่ก็คิดว่าช่างมันเถอะก็แค่คุยกับมือถือป่ะใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่ฟัง แต่ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะอะไรรู้ไหมคะกำลังสะสมคลิปอยู่ ตอนนี้ทำอย่างน้อย 3-5 คลิปต่อวัน แล้วก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวเล็กจะขึ้นมาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ บางทีก็กล้าๆกลัวๆแต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มไลฟ์เราก็แค่คุยกับมือถือ มันก็อาจจะเป็นแค่นั้นเอง ค่อยๆสะสมความกล้าทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเกิดเราทำคลิปเยอะๆนะ เดี๋ยวมันก็กล้าไปเอง ใครเป็นแบบเล็ก ใครเป็นแบบเล็กบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ เล็กก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะไลฟ์อีกใจหนึ่งก็ไม่รู้จะพูดอะไร ใครเป็นแบบนี้ แล้วทุกวันนี้ต้องมาเช็คยอดเงินวันหนึ่ง refresh หลายรอบว่าเอ้ยได้ยอดเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย เออบางทีมันก็ทำให้จิตตกเหมือนกันเนาะมันเหมือนแบบต้องมานั่งอ่ะรีวิวสินค้าเสร็จแล้วก็มานั่งดูเอ้ยได้ยอดเงินเท่าไหร่แล้วได้ยอดเงินเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเล็กจะปลดล็อกตรงนี้จะไม่ดูอะไรเลย แล้วก็ลุยหน้าอย่างเดียว จะขยันมุ่งมั่น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 1 เมษายนค่ะ มาลุยกันสักตั้งไปกับเล็กนะคะ